เอ๊ะยังไงไฮโซพกเผยโมเมนต์น่ารักถึงแมทภีรนีย์ด้วยการแชร์คลิปนี้ช่วยโปรโมทงานเพลงของสาวแมทภีรนีย์นั่นเองค่ะ อุ๊ย น่ารักไม่ไหว มี support กันด้วย และหลังจากที่นางเอกสาวสวยแมทภีรนีย์ได้ออกมายอมรับว่า ได้ปิดฉากรักกับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเคลียร์ประเด็นกับไฮโซพกว่า เป็นเพียงเพื่อนพี่น้องกลุ่มเดียวกัน ที่รู้จักกันมานาน ก็ไม่ต้องแปลกใจที่จะมีภาพร่วมเฟรมกันบ่อย และล่าสุดสาวแมทภีรนีย์ก็ได้ออกมา โพสต์โปรโมทเพลงที่ตัวเองได้เป็นนางเอก MV ผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นบอกว่า MV เพลงหัวใจปลาดาวของพี่บอลณดลด้วยนะคะวิวเลย จุ๊บจุ๊บและขณะเดียวกันทางด้านไฮโซพก ก็ไม่พลาดที่จะรีสตอรี่ support ผลงานของสาวแมทภีรนีย์เช่นกัน กับการช่วยแชร์ผ่านสตอรี่ IG โปรโมทเพลง ให้สาวแมทภีรนีย์นั่นเองจ้า เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักมากๆอีกโมเมนต์เลยก็ว่าได้ หรือว่ายังไงกันนะคู่นี้ รอติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ